รับคนที่มีกรุ๊ปเลือด AB นะคะกรุ๊ปนี้นางนานวิจัยพบว่าปัญหานะคะของคนกรุ๊ป AB ส่วนใหญ่ก็คือ1ค่ะเรื่องของกรดในกระเพาะที่มีปริมาณน้อยค่ะทำให้ระบบการย่อยกลุ่มของโปรตีนนั้นและการดูดซึมไม่ค่อยจะดีค่ะถัดมานะคะปัญหาของคนกรุ๊ป AB ก็คือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะพบว่าคนกรุ๊ป AB มักจะมีปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ต่าค่ะและปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ พบได้มาก็คือปัญหาเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบหลอดเลือดและหัวใจค่ะในสูตรนี้นะคะจะมีสารสกัดตัวของไพน์แนปเปหรือสารสกัดจากสับประรดค่ะที่อุดมด้วยสารโบมีเลนส่งเสริมการย่อยที่เป็นจุดอ่อนของคนกรุ๊ป b b ถัดมานะคะก็คือในเรื่องของระบบอิมมูนค่ะในสูตรตำรับนี้นะคะมีสารสกัดจากตัวของกระเทียมซึ่งเป็นกระเทียมสายพันธุ์พิเศษจาก ประเทศเยอรมันค่ะเป็นการบ่มเพาะในสภาวะพิเศษนะคะเพื่อให้ได้สารสําคัญในปริมาณที่สูงที่ช่วยทั้งในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและส่งเสริมระบบการไหลเวียนหรือโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆได้เป็นอย่างดีและอีกหนึ่งสารสกัดที่โดดเด่นค่ะสาหรับนิลีน GAB ก็คือโอ๊ตค่ะสารสกัดจากข้าวโอ๊ตตัวนี้นะคะเป็นการสกัดแบบพิเศษที่ให้ได้สารสําคัญที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนค่ะมีคุณสมบัติที่ช่วยทั้งในเรื่องของการ ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันค่ะช่วยทําให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายสูงขึ้นแข็งแรงยิ่งขึ้นช่วยลดระดับไขมันตัวรัยหรือคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีเมื่อรับประทานต่อเนื่องค่ะดังนั้นนะคะสูตรตำรับนิลรีน GAB บเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่จะช่วยตอบโจทย์คนกลุ่ม AB ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับถ่ายไม่ปกติการย่อยอาหารในกลุ่มของโปรตีนที่ไม่ดีนะคะให้ดียิ่งขึ้นแก้ปัญหาเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ที่ต่ําให้ดีขึ้นและก็สูงขึ้นค่ะและก็ยังช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงป้องกันการเกิดปัญหาเรื่องของปัญหาโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันหรือว่าเบาหวานค่ะดังนั้นนะคะเรียกได้ว่าคนกลุ่ม a b เนี่ยสามารถที่จะป้องกันและก็ดูแลสุขภาพในเรื่องของทั้งระบบย่อยการดูซึมและก็สุขภาพภายในด้วยนิลิน g a b ได้เป็นอย่างดีค่ะ